สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel My X Farm นะครับกับ solar cell เพื่อชีวิตนะครับ ครับวันนี้เราจะมาเอาใจ ชาวโซล่าเซลล์นะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงการใช้ชาร์จเจอร์สองตัว ในการทำให้ได้กำลังวัตต์เพิ่มขึ้น หรือหรือการใส่แผงได้เยอะขึ้นนั่นเองครับผม บางครั้งแบตของเรานะครับมีความจุเยอะนะครับผมเราจะต้องเลือกแผงให้มัน match กับแบตของเราด้วยนะครับผม คือสมมติแบตเรามีความจุ หนึ่งหมื่น วัตต์นะครับ แต่เรามีแผงแค่ ที่ผลิตได้ประมาณ หนึ่งพัน วัตต์ มันก็จะทำให้หนึ่งวันเราคิดแดดเต็มๆนะครับแดดเต็มๆเราอาจจะได้แดดตั้งแต่เช้ายันเย็นแต่ คิดเป็นแบบเต็มๆก็คือสมมติแผงสี่แผงแผงละสี่ร้อยวัตต์ สี่ สี่ สิบหก หนึ่งพันหกร้อย วัตต์เราจะได้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อชั่วโมงห้าชั่วโมงอันนี้เราคิดแบบเต็มๆ การทำงานจริงก็อาจจะได้ตั้งแต่เช้าแต่มันจะไม่เต็มเพราะว่าพระอาทิตย์มันจะค่อยๆ ลอยขึ้นมานะครับมันยังไม่ได้ สอจอจ่อหน้าแผงเต็มๆเพราะฉะนั้นแผงก็ยังจะผลิตไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาเราเลยคิดที่ห้าชั่วโมงห้าชั่วโมงสมมติ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ก็ สิบห้า ห้า เจ็ดสิบห้า ก็ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์เห็นไหมครับถ้าเรามีแบต หนึ่งหมื่น วัตต์เรามีแผงที่ผลิตได้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ต่อชั่วโมงเราคิดเต็มๆห้าชั่วโมงก็ได้ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย วัตต์ มันไม่เต็ม เห็นไหมครับมันไม่เต็มมันไม่เต็มแบตถ้าเกิดเราใช้หมดนะครับ อ่าทำยังไงดีอ่าชาร์เจอร์สี่สิบแอมป์มันก็ได้แค่ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ในระบบยี่สิบสี่โวลต์ถ้าเราอยากได้สัก อ่า ไอ้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ในระบบยี่สิบสี่โวลต์เราอยากจะได้สัก สองพันสี่ร้อย วัตต์เราจะทำไงเราก็ใช้ชาร์เจอร์สองตัวครับสี่สิบแอมป์สองตัว คือในไทยอ่ะตอนนี้ยังหาชาร์เจอร์ที่มันมากกว่าหกสิบแอมป์ยังไม่ได้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาที่ดีนะครับก็คือการนำชาร์เจอร์ อ่าสเปคเดียวกันแบบเดียวกันมาต่อขนานกันเพิ่มอีกตัวหนึ่งแล้วเราก็ให้เขาช่วยกันชาร์จ โอเคก็คือพอเราอยากได้นะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์แล้วเรามีชาร์เจอร์ อ่าสี่สิบแอมป์ซึ่ง ทำงานได้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เราอยากได้ สองพันสี่ร้อย เราก็ต้องใช้ชาร์เจอร์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็จะได้แผงเพิ่มอีกเป็นกำลังวัตต์รวม สองพันสี่ร้อย วัตต์คือชาร์เจอร์หนึ่งตัว ควบคุมแผง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์อีกหนึ่งตัวควบคุมแผงอีก หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ทำให้ได้ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับผม สองพันสี่ร้อย วัตต์คิด ห้า ชั่วโมง อ่า ห้า สองเป็นสิบ หนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เห็นไหมครับผม ก็จะได้เพียงพอต่อแบตของเรา อ่า อันนี้ก็คือวิธีการแก้ปัญหา อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ เพราะว่าชาร์จเจอร์ หนึ่งร้อย แอมป์ที่เราสั่งมาจากต่างประเทศนะครับ มันเกิดการช็อตนะครับ เนื่องจาก อ่า จิ้งจกมันเข้าไปนอนอุ่นๆนะครับ ช่วงหน้าหนาว แล้วมันก็ช็อตทำให้ อ่า การทำงานมัน มัน มัน drop ไป เพราะว่า อ่า เราซื้อชาร์จเจอร์ Power เอ็ม อาร์ หกสิบ แอมป์มาใช้นะครับ ซึ่งเขามี limit อยู่ที่ สองพันแปดร้อย วัตต์ในระบบ สี่สิบแปด โวลต์ แต่มันไม่เพียงพอครับผม เพราะมันใส่ได้ประมาณไม่เกิน หก แผง อ่า หก หก แผง หก แผง สามร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับผม หก สามสิบแปด อ่า ถ้าเกิน ถ้าใส่ แปด แผงมันจะทำให้กำลังวัตต์เกิน เพราะฉะนั้นก็ใส่อยู่ที่ประมาณ หก แผง อ่า หก แผงต่อหนึ่งตัว มันไม่เพียงพอนะครับ ต่อการใช้งาน หนึ่ง วัน มันไม่เพียงพอยังไง คือการใช้งานตอนกลางวัน แผงชาร์จเข้า สองพันห้าร้อย อ่ะ คิดกลมๆ สองพันห้าร้อย ห้า ชั่วโมง อ่า ห้า สอง เป็น สิบ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น วัตต์ แต่อย่า อย่าลืมคิดในช่วงกลางวันที่เราต้องใช้ปั๊มน้ำ หุงข้าว ซักผ้า แล้วก็ทำงานอื่นๆ ที่ต้องใช้ไฟฟ้านะครับผม อ่า อาจจะใช้งานประมาณ ชั่วโมงละพันวัตต์ อ่า ห้าชั่วโมงก็ ห้าพัน วัตต์ มันก็หายไปละ เพราะฉะนั้นแผงชุดเดียวไม่พอ เราเลยสั่งชาร์จเจอร์มาสองตัวนะครับ เพื่อที่จะ อ่า ใส่ไปทั้งหมด สิบสอง แผงนะครับผม เพื่อให้ช่วยกันชาร์จ อ่า ลงไปในแบตเอาไว้ให้เราใช้ในตอนกลางคืน โอเค ถ้าเรามอง อ่า พูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันครับ ที่เรา อ่า เพิ่งเดินระบบ ระบบเสร็จเมื่อเดือนที่แล้ว แล้วก็ใช้งาน อ่า เดือนนี้เราเลยอยากจะมา อ่า ถ่ายทอดเป็นตัวอย่างให้พี่น้องได้รับชมเพื่อเอาไปประยุกต์ใช้งานกับสวนของตัวเองนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปดู อ่า หน้างานกันเลยดีกว่าครับ ไป อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราใช้แผง ทั้งหมด สิบสอง แผงนะครับผมบนหลังคานี้ อ่า เราแยกเป็น สอง ชุดนะครับ ชุดละ หก แผง อ่า อัดเข้าชาร์จเจอร์ สอง ตัวนะครับ ตัวหนึ่งจะ อ่า ควบคุม หก แผง เรามี สอง ตัวก็คือ สิบสอง แผงนะครับผม อ่า เพื่อให้มันได้กำลังวัตต์สูงๆ เพื่อที่จะเพียงพอต่อการชาร์จเข้า อ่า แบตของเรานะครับ แบตของเรา หนึ่งหมื่น อ่า ประมาณ หมื่นสองพัน หมื่นสามพัน วัตต์นะครับ นี่ อันนี้ก็คือระบบที่เราติดตั้งใช้งานมาเกือบหนึ่งปีแล้วนะครับผม อ่า ชาร์จเจอร์ตัวเก่านะครับ จะเป็นตัวใหญ่ นี่ตัวนี้ครับ ใช้ดีครับผม ที่เรายังไม่สั่ง เพราะว่ามันใช้เวลานานครับ เป็นเดือนๆเลย อ่า แต่ว่าไฟเราต้องใช้ทุกวัน เพราะฉะนั้นเราเลยสั่งเช่า Power เอ็ม อาร์ นะครับผมมาใช้งาน อ่า Power เอ็ม อาร์ สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งควบคุมอยู่ที่ หก แผง อีกตัวหนึ่งก็ หก แผงเหมือนกัน อ อ่า ก็เบรกเกอร์นะครับ ยิงแผงเข้ามา แล้วก็มาเข้าเบรกเกอร์อ่าชุดละหกแผงนะครับผม อ่าเข้า ชาร์เจอร์ตัวใครตัวมัน เสร็จแล้วก็ยิงยาวมาที่ busbar ตัวนี้นะครับ busbar ตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นตัวรวมนะครับผมเป็นตัวรวมก็คือเอาชาร์เจอร์แต่ละตัวมาใส่ อันนี้ก็คือลบฝั่งนี้ก็คือบวกนะครับผม อ่าเสร็จแล้วก็ เอาจาก busbar นะครับมาเข้าที่แบตเตอรี่นะครับนี่ อ่าตัวชาร์จก็จะเข้าที่ B ลบนะครับ อ่า P P ลบของ บี เอ็ม เอส นะครับผมแล้วก็จะ อ่าวิ่งเข้าแบตเตอรี่เลย ส่วน ขั้วบวกนะครับ เรายิงเข้าอินเวอร์เตอร์นะครับ โดยพ่วงเข้าที่แบตขั้วบวกนะครับผม อันนี้ก็คือการต่อใช้งานนะครับ ง่ายๆก็คือเอา หก แผงมาเข้าเจ้าชาร์เจอร์ตัวนี้ อีก หก แผงก็เข้าชาร์เจอร์ตัวนี้ ก็เป็น สิบสอง แผง สิบสอง แผงอ่าชุดหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ หก หก สามสิบแปด สองพัน กว่าวัตต์นะครับผม สองพัน กว่าวัตต์ สองตัวก็จะช่วง peak ๆก็ได้ สี่พัน กว่าวัตต์ ซึ่งมันเพียงพอทั้งชาร์จและใช้ไปในกลางวันนะครับผมอ่าตอนนี้ยังไม่ได้ใช้โหลดอะไรก็อยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ ห้าร้อย วัตต์นี้คือโหลดที่ใช้นะครับ รวมอินเวอร์เตอร์ไปด้วย หนึ่งร้อย วัตต์ก็เป็น หกร้อย วัตต์ เห็นไหมครับ หกร้อย วัตต์ต่อชั่วโมง เฉพาะอันนี้โหลดธรรมดาแค่พวกตู้เย็นนะครับผม ตู้เย็นหลอดไฟปั๊มน้ำ อ่าอยู่ประมาณ หกร้อย วัตต์ต่อชั่วโมง สิบ ชั่วโมงก็ หกพัน วัตต์นะครับ เพราะฉะนั้น อ่ากำลังวัตต์จากแผงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ที่จะทำให้แบตเรา เพียงพอต่อการใช้งานกลางคืนด้วยไหม คือกลางวันเนี่ยเราได้ไฟจากแผงมาแล้ว แต่มันจะ พอที่จะแบ่งลงมาชาร์จลงเข้าแบตด้วยไหม อันนี้ก็คือ กำลังวัตต์จากแผงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะฉะนั้น ชาร์เจอร์ตัวเดียวไม่เพียงพอเราก็สองตัว ถ้าสองตัวยังไม่เพียงพอเราก็อัดสาม สี่ได้ ขอแค่กระแสอย่าให้เกิน แบตเตอรี่ของเราของผม สองร้อยแปดสิบ แอมป์ ชาร์จได้ หนึ่ง ซี ก็คือรวมกัน สองร้อยแปดสิบ แอมป์ อันนี้คือ สองตัวนี้รวมกันยังไม่ถึง ร้อย แอมป์ด้วยซ้ำอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ แอมป์ เพราะฉะนั้นยังเหลือเฟือครับผม ยังใส่ได้อีก สิบสอง แผง ก็เป็น ยี่สิบสี่ แผง โอ้โห ถ้า ยี่สิบสี่ แผงนี่กลางวันนี้เปิดแอร์ สี่ ตัวสบายเลย อ่า สามตัว สามตัวสบายเลย ตอนนี้คือลูกสาวเปิดแอร์กลางวันนะครับผม ทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะฉะนั้น อ่า สิบสอง แผงเอาอยู่ ถ้าแอร์กลางวัน อ่า ด้วยกลางคืนด้วย แต่ถ้าเกิดอยากเพิ่มก็คือเน้นใช้กลางวันก็อัดแผงเพิ่ม แล้วก็อัด charger เพิ่ม แค่นี้ครับผม เห็นไหมครับ เราสามารถประยุกต์ใช้ได้ อันนี้เป็น off grid นะครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทนครับ เป็นอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลง อ่า เราใช้งานโหลดหนักๆทั้งนั้นเลยก็มีพวกตู้เชื่อม พวก อ่า ปั๊ม ปั๊มน้ำหนึ่งแรงนี่สบายๆ สองแรงก็ได้ครับผม แล้วก็ อ่า พวก เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับแอร์นี้สบายอยู่แล้วเพราะว่าเป็นอินเวอร์เตอร์ อ่าเป็นแอร์อินเวอร์เตอร์มันสตาร์ทไม่แรงอยู่แล้วครับผมนี่ ราคาก็ไม่ได้แรงมากครับตัวนี้ โอเคสั่งได้จากเว็บ Alibaba ก็ได้นะครับหรือว่า AliExpress นะครับผมส่วนในไทยอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงน่าจะเป็นของ Apple Green นะครับอันนี้เราก็ไม่มั่นใจว่าเป็นยังไงเพราะว่าเรายังไม่เคยใช้เพราะฉะนั้นเราแค่บอกเฉยๆนะครับว่ามีอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงแบบ Apple Green หรือจะเอาแบบที่เข้ามาประกอบใช้ก็ได้นะครับ การใช้งานโหลดหนักๆก็คือแนะนำให้เป็นอินเวอร์เตอร์แบบหม้อแปลงนะครับผม โอเคก็มีเพียงเท่านี้นะครับนี่เราก็ใส่ Active Balance เข้าไปนะครับผม อ่าโอเค และนี่ก็เป็นระบบโซลาร์เซลล์ที่เราใช้ที่สวนของเรานะครับผมก็เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับหากใครหา ชาร์จเจอร์ หนึ่งร้อยแอมป์ไม่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแอมป์ไม่ได้เราก็ใช้วิธีนี้ครับในการ เพิ่มเข้าไปนะครับผมก็คือเอาชาร์จเจอร์ สองตัวสามตัวสี่ตัวได้หมดครับแต่ว่าอย่าให้กำลังกระแสมันเกินแบตเตอรี่ของเราแบตเตอรี่ดูนะครับลิเธียมฟอสเฟตบางรุ่นก็แค่ ศูนย์จุดห้า ซี ก็คือครึ่งหนึ่งของความจุเขาอย่างเราใช้หนึ่งร้อยแอมป์ก็ให้เลือกอยู่ที่ประมาณห้าสิบแอมป์นะครับชาร์จ ถ้าเกิดเราใช้สองร้อยแอมป์ก็เลือกอยู่ที่หนึ่งร้อยแอมป์นะครับ อันนี้ก็คือต้องดูสเปคของแบตเตอรี่นะครับแต่ถ้าเกิดแบตเตอรี่มันเขียนว่า หนึ่ง ซี ก็คือสามารถชาร์จได้เต็มกำลังของเขาเลยก็คือถ้าแบตสองร้อยแปดสิบแอมป์เราก็สามารถเอาแผงรวมกันให้ได้สองร้อยแปดสิบแอมป์ได้นะครับผมอันนี้ก็ ฝากไว้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม ก็ ความรู้ที่แนะนำให้วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆก็เดี๋ยวเราจะเอามาให้พี่น้องได้รับชมเรื่อยๆนะครับผมเพื่อที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ